แม่ภนิดาเผยชัดจำนวนเงินที่ได้รับจากแก๊งสปีดโบ๊ทนางภนิดาศิระยุทธโยธินได้เดินทางมาที่ศาลอาญาจังหวัดนนทบุรีด้วยชุดสีขาวสลับสีม่วงขณะลงจากรถได้ยิ้มทักทายสื่อมวลชนด้วยสีหน้าที่ไร้กังวลโดยก่อนขึ้นศาลได้เปิดเผยว่าส่วนตัวคิดถึงทุกคนเลยสำหรับวันนี้เป็นครั้งแรกของการขึ้นศาลเบื้องต้นยังไม่ได้คุยอะไรกับใครเลยถามว่าคิดเรื่องจำนวนตัวเลขของการเยียวยาหรือยังตนคิดไว้แล้วแต่ยังตอบไม่ได้ในการประเมินค่าเยียวยาก็ยังตอบไม่ได้ขอคุยกับทางศาลก่อนอีกทั้งก่อนหน้านี้ยังไม่มีโอกาสคุยกับใครทั้งหกคนบนเรือซึ่งอย่างไรก็ตามตนไม่โกรธใครเลยรวมถึงนักข่าวด้วยนางภนิดาแม่แตงโมกล่าวอีกว่าก่อนหน้านี้ตนไม่ได้เจอกระติกเลยครั้งนี้เป็นครั้งแรกหากเจอก็ยังคุยกันได้สำหรับการพูดคุยกับทนายก็คุยไปตามประสาลูกความกับทนายอย่างไรก็ตามตนจะลงมาตอบคำถามอีกครั้งส่วนทางด้านของแซนและกระติกเมื่อมาถึงศาลก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเบื้องต้นยังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเนื่องจากมองว่าตนไม่ได้ทำอะไรผิดและวันนี้จะมีการคุยกับทนายเรื่องการชดใช้ค่าเสียหายให้คุณแม่ภนิดาด้วยซึ่งก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนส่วนกับคุณแม่ภนิดาก็ยังทักทายพูดคุยกันได้ปกติสำหรับจำนวนเงินที่คุณแม่ภนิดาได้ในวันนี้มีเงินสด สี่แสน บาทแคชเชียร์เช็คใบละ แปดแสน บาทจำนวนสองใบรวมเป็น หนึ่งล้านหกแสน บาทรายเดือน สามหมื่น บาทเป็นเวลา ยี่สิบ ปีไม่ตกแก่ทายาทเบื้องต้นแซนกับกระติกรวมกันให้ต่างหูเพชรไม่เปิดเผยมูลค่าอีกจำนวนหนึ่งคู่โดยศาลนัดตรวจพยานวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมเวลา เก้านาฬิกาขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ ดอท อินโฟ ขอบคุณค่ะ